ไอ้บอยบอกออกบ่ายสอง
สี่สิบนาทีก็ถึงไอ้บอยนะ มันบอกกูอย่างนั้น
นอนไม่หลับ
No sun up in the sky.
เฮ้ยมึงก็แบ่งให้มันเท่ากันไปเลยสงสารมัน
กินหญ้ารู้สิ
นั่นแหละค่ะ
โอ้จะกินมือ ลองรู้
ถ่ายเป็นรูปหน่อยสิ
นี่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 
โอ้
ปล่อยลูกไม่บอกเลย
เอาเฮ้ยเออ ไปเลยกูไปแล้วกูหิว
มันเอาไป
มาแล้วมาแล้ว
มาเอาหมดแล้วก็มาเนี่ยหมดแล้วมาเนี่ย
ไม่ลึกเลยเอาเล่นได้
เออ
กูเพิ่งรู้
เอามึงไม่ชอบโฟกัส auto เหรอ
ไม่ไม่
แค่นั้นแหละ เขามี Wi-Fi ให้ฟรีไหมเดี๋ยว
มี
มีไหม
มี ส่งมาให้ใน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  Facebook ไอ้ในไลน์อะ
ในไลน์อ่ะมัน
ในไลน์มันมีอยู่ถ่ายรูปไปอยู่
ผมเข้าเน็ตไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไหนดูให้หน่อย
เอ้ยเอมี
ใครมีเน็ตดูให้หน่อย
ในรูปกลางเห็นมันจะมีรูปอยู่
ตรงนี้ถึงไหม
ถึงนะ
น่าจะกระจายถึงนี่หรอวะ
เบียร์มันจืดจังวะ
เบียร์ไม่เย็น
เฉยมี เฉย
มันก็ไม่เห็นเห็นขยับเลยเฮีย
ได้ไหม ขายที่เท่รูปนึงอ่ะ แบบขอแบบโปรไฟล์นะโปรไฟล์ไปเปลี่ยนกลับบ้านไปเปลี่ยนโปรไฟล์ได้
โปรไฟล์แล้วก็จริงไหม
ไว้อะไรไว้อะไร
ชอบกินเหล้าเหรอ
ผมสามปีพอดีเลย ขาวดำ
สามารถใช้มือป้องกันได้หนูโดนไปลูกดอกหนึ่งโอ้เฮ้ย
มาเล่นดิเล่นกะ เล่นกาดูนี่มา
Cheers.
บ๊ายบาย
พี่ต้นแกล้งหลาน
ไม่เนี่ย
เล่นก่อนจะชิน
ไม่ร้องถ้าเป็นผู้หญิงไม่ร้อง
ยิ้มแล้วน่ะยิ้มแล้วน่ะยิ้มแล้วน่ะ
เอ้ยเช็ดคอยเช็ดขี้มูกมาดิ
มีจักรยานด้วยป่ะต้น เอ๊ะเดี๋ยวนะ ไม่มีจักรยานด้วยป่ะ
มอมป่ะมันซื้อถ่านที่มอม
มอมมอม
มาเดินเล่น
ลงน้ำไหมกูลงน้ำเลยไหมนี่
เอาเลยเนี่ยเฮ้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 ย ไอ้เหี้ยเขามีกล้องวงจรปิดนะมึง
จะเอา จักรยานเข้าโรงงานของอีเหี้ยแล้ว
อู้เบียร์ห้าลังเลยนะ
มึงไปดูหมูนะ
เบียร์ห้าลังเลยน้อยปิง
ไม่มีเบียร์ช้างด้วยกูกินเบียร์ช้าง
เอาเหรอ
เฮ้ยของยางเด็กน้อยเต็มเลยว่ะ
เอายัง
ไอ้ต้นถ่ายดิช่วยกูถ่ายดิ
กูถ่ายวิดีโออยู่
คนละอย่างกัน
ไอเบียร์เอาลูกลงดิ ห่วงยางมาแล้ว
แล้วเจอกันไหม
เบียร์เอาสวย
บอกว่าถ้าแตก
ก็คือมันก็ได้เท่าที่มันเห็นนี่แหละ
มันมีแตกกันเก่าอยู่แล้วนะ
ๆให้พีทลง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่ดู
ต้นส่งหน่อย
ยังไม่เข้าไปเล่นเพราะว่าจะดูของก่อนพี่จะดูของ
ไม่มีรูปหมู่อ่ะ
มีอยู่ในกลุ่มผมส่งไปแล้ว
ไม่สนุก
มีอยู่เยอะอยู่นะ
ประจงแผ่นแผ่นแรกสนุกกว่า
ไอแพดเดิมอ่ะไอแพดล่าสุดเนี่ยไอแพดก่อนเนี่ย
มันทำอะไรกันจง
ก็ skill ulti มันเป็น skill หนึ่ง skill หนึ่งเป็น ulti
สลับกัน
สลับกัน
เออมันปรับใหม่หมดเลย
พอกระจงมัน
แต่ว่าดีเลย แต่ถ้า
เต้นก่อนเต้นให้ดูก่อนปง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  ปล่อยของดิ ไม่ปล่อยเว้ย
แล้วทำไมหน้ามุ่ยอย่างนั้นล่ะลูก
ถ่ายถ่ายโดยรวมถ่ายถ่ายเห็นเอาวิว ลิศอลิศหนี
โอ้โหนี่แบบมันเป็นแบบเป็นอาชีพเลยนะ
พ็อปมาอะไรมา
เออ ไปดูเสื้อหมูเป็นยังไงต้น <laughs> เป็นไงครับผมลูกพี่ สัมภาษณ์หน่อยเป็นไงวะดีไหม
หาไม่ติด
อ้าว
หาไม่ติดไฟ
กูเห็นไอ้ปิงกอกับสองชั่วโมงเลย
นั่นเอง
เออถ่านไม่ติดไม่รู้อ่ะ
ปกติห้านาทีก็เสร็จแล้วนี่ถ้าถ่านดีๆน่ะ
เอาถ่านใหม่ไปจี้ถ่านก่อน
เอาไงอ่ะต้องให้ซื้อใหม่ไหมเนี่ย
ต้องรอดูอ่ะเพราะมันได้ถุง
ประเด็นคือถ่ายไม่ติดว่ะ
ทำไมพี่
ถ่านไม่ดีถ่ายไม่ติดไอ้ต้นงานหยาบแล้วไอ้ปิงก่อไฟสองชั่วโมงไม่ติดเนี่ย
ถ่ายไม่ติดพี่
ถ่านมันไม่
เฮ้ยแมงวันลงเชี่ย
เพราะว่าแล้วคนเยอะย่างไม่ทันนะมึง
หิวกระหายอีกอันนี้
มันต้องย่างทีเดียว
บอกเลยโทรหามันเลยไป
สุกได้สุกแบบ
ไม่เอาไว้นะขี่ออกซื้อเองดีกว่าปะกูไปด้วย
ก็ฐานที่มันซื้อมาก็
เออตอนนี้ไง
ก็ดูลักษณะถุงอะถ้าเหมือนกันก็ไม่ต้องซื้อมา
เออ
ฝอยไม่เอาต้น
โอ้ยฐานมันไม่ดี
ฐานไม่ดีก่อสองชั่วโมงไม่ติดเลยนี่
สองชั่วโมงก็ไม่ติด
ฐานอาจารย์หนูบอกว่าไอ้เหี้ย
ต้นไปกับหมีนานแต่ว่าปิง
ขึ้นได้ไหม
ไหม
บัตเตอร์
ผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราหรอกก่อน
ได้เที่ยว
แบบเด็กอังกฤษ
ไปไหมเที่ยวไหม
ไปไหม
เที่ยวไหมไปไหม
ไปไหม
เที่ยวไหม
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว
แม่คุณหลบก่อนเลยนะ
มึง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 นี่ทำไม
มึงอะตัวดีเลยมึงอะมึงอะ
โดนแน่
โดนแน่ดู
พี่หลุดโดน
ย่างหมูย่างหมูก็ไปปิ้งอ่ะ
ไม่ได้กินน้ำส้ม
นอนกี่โมงปุ้ยเมื่อคืน
คุณนอนตี
จากครูไปอยู่แล้ว
ใช่ไหมหลังหลังจากพี่โบ๊ทอะ
น้องเวลซื้อมาให้ดีว่าทำอร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
บอกโดนไอ้นี่ไปบอกอยากกินน้ำซ่า
เดี๋ยวบอกว่าเป็นน้ำปีศาจมีหน้าน้ำส้มปีศาจชอบจ้ะ
ใช่พี่พี่โบ๊ทเอาเกิดแล้วอยากกินน้ำปีศาจ
อะไร
ไม่เบียร์บอกว่าให้กูช่วยถือลงไป
ถือให้หมดแล้วจ้ะ
โอ้เฮ็ดแม่
โอ้ยช่วยถือไปแล้วจ้ะ
เอาเหรอ
โอ้
พี่ต้น
กูถือจนจะกลับบ้านแล้วกินนี่
เมื่อกี้ไม่เห็นไงกูอยู่ใน
ทำท่ามันเห็นแล้วมันแอบดูอยู่ มันแอบดูแล้วเฮ้ยถือแล้วถือแล้ว
โอ้ยบอกว่าให้โบ๊ทนี่แหละช่วยใช้รีบเอาของลงก่อน
ทำไมยังไม่แก่ทำไมยังไม่แก่
น้องเมื่อเช้าน้องกินไปครึ่งกล่องแล้วข้าวไข่เจียว
น้ำอะไรอ่ะ
อืมแต่พี่อลิกินแค่ปูอัด
เออมันไม่อมมันจะสุกมันไม่อมมันจะสุกไปเรื่อยๆมึงรอพริกตอนมันฟูแค่นั้นแหละ
รองัดตูดขึ้นมาดีกว่า
ไม่ต้องงั้นอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้
ห่วงตูด ไม่เอาไม่นะ
ให้มันเขาคงที่ก่อนแล้วค่อยแซะมัน
เสร็จแล้วนะ
ก่อนก่อนนุ่มลงมาเออได้บอยนุ่มนุ่มนุ่มจิกจิกได้เลย
อันนี้ของมะลิอันนี้ของม้า
เอาเหรอแล้วจานแทนนี้อะไรเนี่ยเห็นอลิสนั่งกิน
อันนี้จานไม่ใส่มักกะโรนี
นี่นี่ไม่อลิสอันนี้แหละก็ใส่มักกะโรนีไข่ดาไข่ดา
เขาทำ
อืมไข่เจียวอร่อยนะเนี่ย
อืม
อร่อยไหมครับ อร่อย
อืม
พี่นิวต้องทอดเพิ่มแล้วแหละ
เออ
อร่อยว่ะลูกโดก
ไข่เหลือ
ไข่เจียวอร่อย
โดกนะ
ทอดเพิ่มแล้วแหละ
ไข่เจียวอร่อยไม่ไหนเลย
ไข่เจียวพี่นิวไข่พี่นิวไข่พี่นิว
ไข่พี่นิว
ไข่โปร
ไข่โปร
อันนี้อร่อย
แดก
แดก
เฮ้ยเป็นอะไร เอายังไงตกใจ
เนี่ย
เดินหล่อนไป
ใจมา
เป็นถ้วย
เอานี่
พี่ดูน้องให้ได้กินข้าวกินนิดนิดหน่อยหน่อยแม่ถ้าพี่อิ่มแล้วแหละพี่
ลุงไปให้กุ้ยถ่ายวิดีโอให้หน่อยเมื่อคืนนี้
ตอนนี้
เดี๋ยวรอพี่อู๋ตื่นอยู่ไปดูนกเงือกกัน
ไม่ตื่นหรอกถ้าไม่ปุ๊บ
ปุ๊กก็ไม่ตื่นเนาะ
ก็คือมึงต้องเอาเปรย์ไปที่โรงพยาบาล
ตากแป๊บเดียวพลอยแห้งเลย ลมลมเมื่อเช้ายังเปียก
แดด
หนูรู้ภาษา
มาให้หน่อยเลยมาให้น้องดูหน่อย อันนี้ให้น้องดูหน่อย
พี่ม้าของน้องวางแล้วให้น้อง
สลับกัน
ค่อยอ่าน
ไม่
ไม่ มันเป็นนี่ไง
ไม่รู้อาบน้ำอยู่ ไม่ดูรูปอ่ะ รูปถ่ายน้อยว่ะ ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยว่ะ
มีถุงยาสีฟันออกมาไหมใช่ไหมที่อยู่ในห้องน้ำใช่ไหม ถุงใสอ่ะที่มีแปรงสองสามอันอ่ะพี่นิวไหม อาบยัง
อ่ะ ไม่อิ่มอีกไง ไม่อิ่มอีกไง
อิ่มแล้วเนี่ย
ตุ้ยนอนตุ้ยตาคำเต่า
ไรู้เนี่ยกลัวมาใส่
ไอ้ตุ้ยมันยังไม่นอนไม่เหรอ
เป็นพี่สายใช่ไหมเรื่องดำ
มันไม่ทราย
เออเก็บเก็บเอาไว้ไว้กูจะให้กูเก็บไว้ให้แล้วก็อะไรที่
บ้าห่มปะนู่น
กลับก่อน เข้าหุ่มนู่นเลย
โอ้ยไปกลับตีสามแล้วน่ะ ไปกลับตีสาม
อะไรอ่ะที่แกว่า
ของพี่ซ้าย
เออพี่เก็บมาดิ กลับตีสามเบิกตังค์ห้าพันเลย
นี่ยังไม่ออกเลย
อะไรพูดถึงอะไรเนี่ย
นกเงือก
น้องเงียบ
มีเหรอ
มี ก็มันบินลงไปกอต้นต้นเนี่ยไอ้ต้นต้นแบบไม่มีใบเนี่ยเห็นไหม ตรงข้างหน้าเนี่ย
อืม
น้องจะร้องไห้
There's no sun up in the sky. There's no sun
อุ้มเห็นไหมเมื่อคืนเห็นไหม
in the sky. I don't know why.
น้ำเปล่า วะ
There's no sun up in the sky.